มาถึงคุณจันวิมลนะครับคุณกุ้งคุณกุ้งมีปัญหาสะเก็ดเงินขึ้นขึ้นบริเวณหน้าใช่ค่ะตรงตรงไหนฮะช่วงช่วงเนี้ยค่ะช่วงหน้าเลยค่ะเนน่ผากเลยหน้าทั้งหน้าเลยเหรอใช่ค่ะแล้วลำคอแล้วก็ต้นคออ๋อมันขึ้นรุนแรงยังไงฮะมันขึ้นเป็นเป็นเป็นจังหวะหรือว่ามีเป็นผื่นนะคะแล้วก็มันแห้งจะเป็นสะเก็ดอะค่ะครับขาวๆไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่า เป็นผิวหนังอักเสบค่ะผิวหนังอักเสบใช่นี่อาจารย์ครับสะเก็ดเงินกับผิวหนังอักเสบนี่มันใช้คําเรียกอันเดียวกันไหมฮะหมออาจจะมองมองดูแค่นั้นนะคะอ,อาจจะยังไม่ได้ตรวจอะไรหลายอย่างที่จะใช้พิจารณาว่าเป็นอะไรกันแน่เพราะว่าถ้าขึ้นแถวไรผมนี่เซฟเดิมก็เป็นหรือเป็นเป็นผื่นไขมันอักเสบะนะฮะครับหรือบางคนก็เรียกผิวหนังอักเสบครับ<ะ>แล้ว,แล,วแล้วมีความผิดปกติด้านอื่นไหมฮะ ก็เนี่ยมันก็จะเป็นแบบถ้าไปหาหมอก็มียามาทานใช่ไหมคะก็จะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยสามปีที่ผ่านมาคือหมอบอกเป็นผิวนังกระเส็บแล้วก็พอมารู้พอมาเอ่อพอหลังๆนี้ก็มาตรวจอีกทีใช่ไหมคะก็เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยค่ะอ๋อคุณหมอท่านอื่นก็บอกเป็นสะเก็ดเงินแล้วรักษายังไงฮะก็พอดีมาดูรายการเนี้ยค่ะ เดี๋ยวก่อนนะฮะตอนนั้นก็คือคุณหมอรักษาให้วิธีการรักษาก็คือต้องต้องกินต้องทาอย่างนี้ตลอดก็ให้กินยาทายากินยาทายาเพราะมันไม่มีวิธีรักษาค่ะไม่มียาแล้วแล้วไปรู้ได้ไงว่ามันคือสเตียรอยก็คุณหมอก็บอกตรงๆอะค่ะอ๋ออ่ะเสร็จแล้วก็คือมารู้จักกับบิมใช่รายการนี้ค่ะพอเปิดทีวีดูพอดีแล้วก็เออก็เลยโทรมาโทรมาถามรายละเอียดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยก็แบบ สั่ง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 จากพี่เขาที่ที่ในรายการเนี้ยที่เขาออกรายการมันโชว์เบอร์ใช่ไหมคะก็โทรไปแล้วก็สั่งมาทานนะคะทำไมถึงเชื่อว่าจะช่วยได้ก็มันไม่มีวิธีอื่นลวไงคไม่รู้จะทำยังไงแบบเคยไปลองยังฮะลองวิธีอื่นยังฮะหาหมอจีนฝังเข็มไม่ไมค่ะแผนโบราณยาหม้อไม่ค่ะไม่ก็เนี่ยมันมันมันแบบไม่มีไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็ดูในเน็ตด้วยครับเนี่ย ศึใช่ลองศึกษาว่าคนที่เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะดูในเน็ตของบริษัทเนี้ค่ะเปิดดูก็เลยเห็นคนเขาทานกันใช่ไหมคะก็เลยตอนแรกทานเนี่ยเช้าสองเย็นสองใช่ไหมคะก่อนอาหารเนี่ยสีอะไรฮะสีสีส้มค่ะสีส้มค่ะใช่ตอนแรกทานแรกๆเนี่ยจะเห่อขึ้นมาเต็มเลยตกใจมากมแล้วก็ลองดูในเนี่ยดูใช่ไหมคะให้เขาให้ลดปริมาณลงเหลือหนึ่งเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งก่อนอาหารช่วงแรก เป็นเป็นห,หายห,หายขนาดที่ทานก็ยังมีขึ้นใช่ค่ะใช่ทั้งนั้นต้องถามอาจารย์พี่เชษว่าปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นบิมสีสม้มเข้าไปทําอะไรบ้างผมว่าก่อ,อนอื่นให้อาจารย์อัมไัยพูดถึงต้นเหตุของสเก็ตเงินก่อนอน,อนะครับ,รบแล้วเมือม่อกี้เราคุยกันเรื่องของทีเอสหนึ่งทีเอสสองทีเอสสิบเจ็ดมื่องินอาจารย์อัมไัยเพิ่งอ่านมาสดสดร้อนๆจะได้อธิบายเอาผมจะตบท้ายทีหลัง อย่างที่น้องเขาพูดก็ถูกนะฮะว่ามันไม่มีรักวิธีรักษาให้หายเพราะว่าโรคสะเก็ดเงินนี่นเป็นโรคกรรมพันธุ์หรือไม่งั้นก็มันเกิดการกลายพันธุ์ของยีนอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทําให้เกิดโรคนี้ขึ้นซึ่งเขาพบว่าในโรคสะเก็ดเงินเนี่ยนะ,ะคะมันจะมีะตัว T เซลล์เนี่ย T helper เซลล์เนี่ยสองสามตัวที่มันจะวิ่งไปที่ มันจะไปบริเวณใต้ผิวหนังนะคบแล้วมันก็จะไปหลังสารหลายชนิดเลยนะฮะอ่ามันมีทั้ง th1 th2 และ th17 ที่ไปนะคบ th1 ก็จะไปหลัง t n f alpha ที่นั่นนะฮะ th2 ก็จะไปหลัง i n t e r l e ว k i n 1 beta แล้วก็ interleukin 6ซึ่งทั้ง3ตัวนี้จะก่อให้เกิดการอักเสบของผิวหนังส่วน th17 ก็จะหลัง2ตัวก็คือ อินเตอร์ลิวคิน17กับอินเตอร์ลิวคินย2คริบซึ่งสองตัวนี้ก็จะไปกระตุ้นให้ผิวหนังเนี่ยเกิดการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว mm hmm. เมื่อผิวหนังมันจเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วแบ่งตัวรวดเร็วมันก็จะดันกันขึ้นขึ้น,ข,นขึ้นมาชั้นบนสุดมันไม่ได้รับน้ําได้รับอาหาร,รมันก็จะตายแห้งเป็นสะเก็ด และอีกตัวหนึ่งที่ไปออีกตัวหนึ่งที่มีผลก็คือเขาพบว่าร่างกายคนคนนั้นอ่ะจะมีเทเรกูเลเตอร์ต่ำนั่นก็คือเขาตรวจอินเตอร์ลวคินสิบซึ่งทีเรกเป็นตัวหลังมันมีปริมาณตา่ำออนอันนี้ก็ที่มาของที่มาของโรค,โรคสะเก็ดเงินทีนี้แคปซูลสีแคปซูลครับทำไมบางคนใช้แล้ว หายภายในไม่กี่วันอืบางคนใช้แล้วยิ่งเห่อขึ้นมาครับบางคนใช้แล้วก็เฉยๆผมว่าระการแรกเดียวขึ้นอยู่กับความรุนแรงของอาการนะฮะสองอาหารอาหารที่กินในช่วงจังหวะนั้นอารมณ์แล้วก็อากาศนะครับก่อนอื่นต้องบอกว่าคนที่เป็นสเกจเงินสิ่งที่กินไม่ได้เลยก็คือผลิตภัณฑ์จากข้าวสาลีเี่ขนมปังมีเหลือง กิน <K id S 1> ไม่ได้เลยบะหมีม่กึ่งสำเร็จรูปไม่ได้เลยกไ,ไ,ไม่ได้เลยอ,อากาศอากาศชื้นๆโอกาสเป็นรุนแรงอารมณ์หงุดหงิดมาเลยเพราะฉะนั้น3ามอนะครับเมื่อช่วงจังหวะที่มันเหอขึ้นมาไอ้สออนี่มันมันมาด้วยหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับนี่บางรายที่หายเลยสี่เม็ดแคปซูลสองสามวันก็หายเลยแล้วก็ดีบอกว่าดีมากๆ แต่ต่อมาระยะหนึ่งก็พบว่าเอ๊ะทำไมมันกลับมาใหม่กลับมาเป็นเพราะในโรคสะเก็ดเงิน,นอ,อ่ะขอบอกตรงๆว่าผมปวดหัวกับมันมากๆ <c oughs> นี้ตอนหลังเนี่ยก็ปวดหัวกับมันมา2-3 2-3ปีนะครับ,รบแล้วตอนหลังนี้ก็รู้ว่าโอเคอย่างที่อาจารย์น้ำไผยพูดมันเกิดขึ้นจาก T.S. หนึ่งก็มาก T.S. สองก็มาก T.S. สิบเจ็ดก็เยอะ,อะนะฮะมันทีตัวที่ไม่เยอะมีอยู่ตัวเดียวคือ T. 렉เออฮะมันเกิดน้อยเกินไปครับนะฮะ แคปซูลที่พูดถึงเนี่ยมันลดทั้ง th1 th2 และ th17 แต่สิ่งที่มันไม่ลดคือคือสิ่งที่มันไม่สร้างคือ t h x คือยังไม่รู้ว่ามันลดเพราะอะไรถ้าหากใครเป็นครับกินน้ำมังคุดก่อนแล้วก็แคปซูลสองแคปซูลต่อวันย้ำอีกทีหนึ่งเช้ามาเป็นน้ำมังคุดต่อกินร่วมกันได้ร่วมกันได้เลยนะฮะครับ กินร่วมกันได้อ uh huh. ะมันก็จะมีการลดลงของ TS1 t s 2 T ึ17ครับแต่ T r e ็กมันจะสร้างครับเพิ่มขึ้นในการลด TS1 t s 2อย่างเนี้ยมันลดไปแล้วยังมี TS1 ซึ่งสูงกว่า t s 2ครับเพราะอาการความต้านทานของเราก็กสิ่งแปลกปลอมมันยังมีอยู่มันไม่ใช่ลดลงจนกระทั่งติดดินครับ,รบเพราะนั้นเป็นเงื่อนไขที่ควรที่จะต้องใช้อย่างดีนะครับ uh huh. ก็ใช้2แคปซูลต,ต่อวันนะครับ แล้วก็น้ามังคุดหนึ่งซองต่อวันครับทานอย่างนี้แล้วก็มีแล้วก็สําหรับคนที่เป็นรุนแรงมากๆแล้วมีครีมครีมฉีดหลับทานใช้ใช้ตลอดค่ะดีมากค่ะคุณกุ้งใช้มานานแค่ไหนแล้วครับห้าเดือนแล้วค่ะตอนนี้ห้าเดือนผ่านไปมีอาการกลับมาวนกลับมาอีกไหมฮะก็ต้องคุมสามอนนี้ให้ได้ค่ะต้องคุมสามอนนี้ด้วยก็ทานอันนี้ด้วยค่ะยาหมอก็ไม่ต้องใช้ไม่ใช้ค่ะไม่ใช้ไม่ต้องใช้สเตียรอยด์อันตรายมาก โอ้ก็คือกลัวเหมือนกันใช่กลัวมานะฮะแล้วอย่างงี้ก็ต้องทานอย่างงี้ไปเรื่อยๆหรือเปล่าฮะอาจารย์ครับอคงต้องอาจจะลดขนาดลงนะครับแต่จะไปคิดอย่าไปว่ากังวลมากเพราะกินแล้วผิวสวยหน้าใสใช่ไหมอารมณ์ดีคือในสูตรสีส้มนี้ใช่ไหมฮะทานต่อไปเรื่อยๆได้คือตัวที่น้ำมังคุดเนี่ยมันจะมีประโยชน์มากอากน้ำมังคุดนะครับกินไปเถอะอ่ะเอาละครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ